โปโปโป นี่ก็โป
เนี่ยพอดีอะไหม
อ้าว เออ นี่ไม่ได้นะ
นี่นี่นี่ ไหนวะ มาแจกของแม่งเจอโป
แต่มาส่งองค์ได้เหรอ
เว้ยเอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ใครโปเนี่ย นี่ไอ้สองตัวนี้ หนอน
หนูก็มีแบบนี้
หนอน
พี่การไปเอามาองค์นึง มีน้อง มีน้องตามมาด้วยบอกเอาน้องมาด้วยนะคะ เออ เอาน้องมาด้วยองค์นึง กลางเนี่ย จะเป็นสี่องค์
ดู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 
แม่งเอ้ยงอได้ไงวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเดี๋ยว ไม่รู้นะว่าโปป่ะ
เฮ้ย
อ่า อ๋อ
ฮะบอลองไปเสย